ฮัลโหลฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ อยู่กับงานของเราชิสึอีกครั้งนะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Reborn นะ เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะ คือ การอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะ อัปเกรด อัปเกรดนะฮะ ก็เลื่อนลงมานะฮะ อืม ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ช่องที่ห้า โอเค กด X ครับ อ่า กด X เสร็จแล้วเรามาถึงหน้านี้นะ ก็ให้เราเลือกตัวละครนะ ตัวไหนก็ได้นะ แต่ในในที่นี้ผมจะอัปเกรดนะฮะ โคคุไดระนะฮะผม ก็ใครอยากอัพอะไรก็อัพเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้สี่เหลี่ยมอะไรนะฮะ ก็ ลองดูนะ สี่เหลี่ยมนี่ผมรู้สึกว่าจะเป็นโจมตีป่ะ โอเค อัพ อัพ ก็ อัพ เอช พี ก็เลื่อนอะไรฮะนะ โอเค อัพเสร็จแล้วไงต่อวะ อัพเสร็จแล้วอ่ะ คือก็ นี่มั้ง ยังไงวะ เอาใหม่ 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 โง่นิดนึงนะฮะ โอเค อัพ ชับ ชับ ปั๊บ อ่า ได้เท่าใหม่มาเรียบร้อยนะ โอเค ต่อไปเป็นโกโก้ดาระนะที่ผมจะอัปเกรดให้ เอช พี ปั๊บ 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 นะ อัปเกรด อ่า โอเค โอเคนะ ผมก็สอนการอัปเกรดเป็น เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เฮ้ย ผมว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่พอ ต้องอัปเกรดไอ้นี้ด้วย สุนะ อ่า พระเอกของเรา ไหนๆเงินก็เยอะ ไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ด้วย อืม เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา นี่ดีกว่า แต่เราก็ไปดีพี่ เออ อัพใครดี นี่ นี่เลยฮะ รุ่นพี่ อ่ะ จะ เข้าอะไรเอ่ย ใจเย็นดิ โอเค อัพ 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 yeah ต่อไปก็คนนี้ครับผม โอเค เรามาเริ่มต่อสู้กันเลยนะฮะ ก็กด เอฟ สอง นะ ในการที่เราเล่นเกมเราเซฟไว้ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย อือหือ ผมนี่ เผลอไปกด อ่า เล่นต่อฮะ โอ้ นึกว่าจะไม่ได้เล่นต่อแล้วฮะ อ่า ไม่เป็นไร มา ก็ตอนนี้ก็กดไปอย่างเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ นะ โอเคครับผม เล่นไปตามเนื้อเรื่องของมันนะฮะ พูดเสียงเบาเลย นานจังเลย ซอยเยอะแล้วฮะซอยเยอะแล้ว เวิร์นเสร็จยังพี่ โอเค ทดสอบพลังใหม่อะไรฮะ นี่นี่นี่ผมจะสอนการเลือกเซตนะฮะ โอเคถ้าเราเล่นโกคูจาระฮะมันจะมีเสื้อแล้วก็ขึ้นเป็นเลขหนึ่งนะถ้าเราอยากให้มันเปลี่ยนเป็นเลขสองก็ กดปุ่มเลขสองอืมลูกศรนะฮะกดด้านล่างฮะอ่ามันจะเปลี่ยนเป็นชุดที่สองฮะอ่าทีนี้ด้วยเปลี่ยนเหมือนกันนะจะกลายเป็นชุดสูทนะฮะโอเคสำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็บอกเป็นที่เรียบร้อยอ่าเทปลาเทปลา อ่าสุนะ มาแล้วฮะไม่กลัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ยามาโมโตะโอ้ยโอ้ย ไม่ได้เล่นนานเจ็บ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจัง เก่งจังเลย เก่งจังเลย ฮะอืมเปียงเปียงเปียงเฮ้ยจบปั๊บโอ้ยขนาดถอยหลังยังโดนนะฮะ โอ้มีท่าใหม่ เอ้ยเมื่อกี้เราทำอะไรวะ อ๋อปาปาปาบ ปาปาปาบ อืมปาปาปาบโอ้ยโดนโดน ปาปาปาบอุชอุชอุชเออปาปาปาบอุชอุชอุชโดน โอ้ยโดนโดนเสยฮะโดนเสย สุนะอืมฮิรุนกระหน่ำแทงอ่า ฟับ โอ้ยโอ้ยอืม อืมอืมอืม เมื่อกี้ผมใช้ท่าอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย ทำไงอะจำไม่ได้ละ โอ้ยโดนตบ แป๊บแป๊บ ผมจะทนไม่ไหวกับคุณแล้วนะฮะ ทนไม่ไหวแล้ว โอ้ยเจ็บ โดนตบอีกแล้ว โอ้ยโดนโดน บุรีฮะจัดการหน่อยฮะ เยสหลบทันด้วยฮะ คือแบบผมจะไม่อ่อนคอยคุณแล้วนะฮะจะไม่อ่อนห้อให้ละเออกดมั่วเออ เอ้ยกดมั่วกดมั่วโทษฮะ โอ้ย เล่นอ่อนไปหน่อยขอโทษด้วยนะฮะ เว ข้าไม่ตายเหรอวะ ไม่สนละข้าไม่ตรงข้าไม่ตายตายซะเถอะโอ้ยโอ้ย ไม่สนแล้วข้าไม่ตรงข้าไม่ตาย ตายซะเถอะ ตายเออ ไม่สนแล้ว ข้าไม่ตรงข้าไม่ตาย นะ ก็เกมนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษานะฮะก็เล่นเท่าที่จำได้นะฮะ เอ้ยเอ้ยรู้สึกว่ามันจะนั่นไง slow motion ชัดเลยเราไปกดอะไรมาโอเค จริงมันเร่งได้เนี่ยได้ข่าว เออแต่ผมโง่เองไม่เร่งนะ เราก็ไม่รู้เราด้วยกดไลค์อ้าวรู้เลย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นการข้ามนะ กดตัว E หรือกดอะไรไม่อ่าฮิบารีแล้วกัน มาแลมโบ้เหรอกดที่ไหน ฮิบารีเขียวแล้ว เอาวะมาเลยฮะ เฮ้ย โอ้ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอือ โอ้โดน อ๋อเฮ้ย เป็นโอ้ยเจ็บ เป็นแค่แลมโบ้แท้ๆ เป็นแค่แลมโบ้แท้ๆอืมเป็นแค่แลมโบ้โอ้ เป็นแค่แลมโบ้แท้ๆอุ้ย โอ้ยเจ็บ เป็นแค่ แลมโบ้แท้ๆโอ้ยโดน อืมเฮ้ยป้องกันป้องกันไม่ทันโอ้ยโดนเออเสย ไม่เป็นไรโกคุได้ละ เออโดนเสย อืมศึกหนักนะ มาดิพี่หลบการโจมตีเหรอ เออเอ้ยทันพอดี ทันพอดีเมื่อกี้นี้ ไม่ยั้ง เออเออ โดน อุลิจัดการ อือนั่นแหละอุลิดีมากอืม ฮะ อุลิจัดการ ปั๊บเออดีมาก อุลิทำหน้าที่ได้ดีมาก เออเอออุลิเออ อุลิจัดการ นะมันก็ไม่ดีสักเรื่องนะฮะโอเค เค โอ ชนะจนได้อีอี เซเตอร์เซเตอร์ ตาหนึงครับอีกอีกตาหนึ่ง เท่าที่ดูผมว่า อ๋อ กด Q หรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิตอนคุยกดกด Q น่าจะเร่งนะฮะ น่าจะนะน่าจะอย่าว่ากัน นะฮะก็ตัวที่ผมอัพก็มีสึนะแล้วก็ โอเคงั้นเราก็จะเล่นสึนะกับ อ่านี่แล้วกันนะ เราจะลองดูว่ามีท่าอะไรใหม่ๆบ้างฮะ นะฮะถ้าผมไม่ได้เล่นท่าอะไรที่ผมอัพไปก็ขอไปด้วยนะฮะ สึนะมาแล้วเว้ย โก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 วาตีนาอืม โดนเสยเสย จบฮะโดยที่ไม่ต้องใช้คำไม่ตายฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ